สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมแมนโกศินทร์ครับ วันนี้มาพูดคุยเรื่องหลังเกมของไทยลีกครับระหว่างชลบุรีที่แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-2นะครับ แล้วก็จะเล่าถึงเรื่องเบื้องหลังต่างๆ ในการเซ็นนักเตะต่างชาติของชลบุรีนะครับหลังจากที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า 3 คนโควต้าต่างชาติ และก็โควต้าเอเชีย จะเป็นใครเข้ามาเสริมบ้างนะครับ คือนอกจากข่าวที่ออกมาในเบื้องหน้าแล้ว ผมก็จะเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังด้วย ว่าแต่ละดีลมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะฟังคลิปนี้กันก็รบกวนคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามนะฮะด้านล่างของคลิปนี้ แล้วก็ติดตามกันในคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ที่ผมลงไปแล้วกันนะครับอ่ะมาเริ่มถึงเรื่องแมตช์ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปกันนะฮะสำหรับเกมฟุตบอลไทยลีกครับที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะเปิดสนามในช่วงเลก 2 ด้วยการไปชนะทาง ทีมชลบุรี FC นะครับถึงบ้าน 2-0 ก็ดูไฮไลท์ประกอบไปด้วยแล้วกันนะครับ คือเกมนี้เนี่ยทางชลบุรีใช้ผู้เล่น 11 ตัวจริง เป็นผู้เล่นไทยทั้งหมด ไทยล้วนๆเลยนะครับสำรองมีต่างชาติอยู่แค่คนเดียวก็คือกาฟาดูโรซินนี่ ในขณะที่บุรีรัมย์ครับก็ใช้ผู้เล่นต่างชาติเต็มอัตรานะครับเหลือเพียงเรนาโตเคลิสคนเดียวที่ยังเป็นชุดเดิม ส่วนที่เหลือเนี่ยอเล็กซานเดร์กามาก็ส่งในช่วงของตัวจริงเนี่ยใช้ซามูเอลโรซากอนซาเวสลงเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับบวกกับแบรนดอนโอนิลมิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งเล่นในโควต้าเอเชียนะครับในการเล่นของซามูเอลโรชาแดนน่านี่ถือว่าเล่นเก็บบอล พักพิงเบียดบังนะฮะได้ดีนะฮะประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเลยสำหรับเกมแรกในการเดบิวต์ของเขานะครับประสานงานกับตัวแถว 2 อะไรได้ดีจังหวะนี้ก็น่าจะได้แอสซิสต์ด้วยเพราะว่า ซามูเอลโรซาเนี่ยมงไปเสา 2 แล้วเป็นทางคีวินอิเกรโซเนี่ยมงจะเจาะเข้าไป แต่ว่าเช็คจาก VAR แล้วอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับสำหรับทางอิเกรโซก็เลยไม่ได้ประตูนะฮะก็จะพูดถึงไฮไลท์ไปด้วยเรื่อยๆ และเดี๋ยวเรื่องของเบื้องหลังต่างๆ ในการคว้านักเตะของชลบุรีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ถือโอกาสวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของต่างชาติคนใหม่ของทางบุรีรัมย์ด้วย ลูกนี้ล้ำหน้านะครับเพราะว่าจังหวะที่โขกมาเนี่ย ตำแหน่งของอินเกรโซอยู่ต่ำกว่าสินทวีชัย นะครับแล้ว กองหลังตัวสุดท้ายคือสหรัฐสนธิสวัสดิ์เนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในเส้นประตูแล้วก็ถือว่าเป็นการล้ำหน้าตามกฎถูกต้องนะครับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไร คือผมดูรูปเกมรวมๆแล้วเนี่ย พูดถึงแบรนดอนโอนิลก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเขามีจังหวะจ่ายบอลสั้นบอลยาวที่แม่นใช้ได้สปีดบอลดี แต่ยังอาจจะยังต้องปรับจูนจังหวะกับเพื่อนอยู่บ้าง เพราะว่าบางครั้งสปีดบอลเร็วไปบ้าง บางครั้งจะมีจ่ายล้นจ่ายเกินจ่ายลั่นอยู่บ้าง ก็เป็นเรื่องของการเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะลงเล่นเกมแรก ก็คงจะไม่ได้แบบทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แต่ถือว่ามีแนวโน้มมีทรงแล้วก็มีสัญญาณที่ดีว่า บุรีรัมย์น่าจะใช้ประโยชน์กับเบรนดอนโอนิลได้ดีทีเดียวเลยแหละนะครับ ส่วนซามูเอล โรซากอนซาเวสเกมนี้เนี่ยยิง1 แอสซิสต์1นะครับ จังหวะที่หลุดไปตรงนี้จะเป็นภานุพงษ์พลซานะฮะหลุดไปแต่ว่าไปยิงข้ามคานออกไปเอง ชลบุรีเนี่ย เล่นโอเคผลงานใช้ได้แต่ว่าขาดกองหน้าตัวเป้าเวลาขึ้นมาก็ต้องบอกแล้วว่าเรนาโตเคลิชกองหลังชาวโครแอตของบุรีรัมย์เนี่ย ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายกันว่าทำไมเรนาโตเคลิชถึงไปชลบุรีและทำไมถึงต้องมีการประกาศหลังจบเกมนี้นะครับนี่โอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ซามูเอลโรซาเกือบจะลงโทษกองหลังของชลบุรีได้นะครับจังหวะที่โดนตัดบอลแล้วก็ทางโรซาเนี่ยเห็นเสาสองสามเหลี่ยมโล่งปั่นลูกนี้มันโค้งน้อยไปนะครับเกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะฮะ เราจะดูไฮไลท์ประกอบไปด้วยเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะได้ชมเกมนี้หรืออาจจะไม่ได้ชมนะครับย้อนอีกทีหนึ่งจังหวะนี้ก็เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมครับบอลเนี่ยย้อนหลังไปหน่อยนะฮะ ทางนฤบดินทร์เปิดมาย้อนหลังครับก็เลยตักบอลเนี่ยเหลี่ยมนี้มันตักใต้บอลก็เลยข้ามคานออกไปนะครับ ดูไฮไลท์กันประกอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหลังจากเรื่องไฮไลท์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละดีล อยากจะถามแฟนบอลของชลบุรีด้วยเหมือนกันหรือว่าแฟนบอลทีมอื่นๆก็ได้ครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับผลงานของนักเตะต่างชาติที่ลงเล่นในเกมนี้ซามูเอลโรซาลูกนี้เป็นแอสซิสต์นะฮะเปิดมาลูกนี้แล้วหม่งตั้งให้กับจักรพันธ์แก้วพรหม หม่งตามน้ำครับหันหน้าทางไหนหม่งทางนั้นเริ่มมาจากทางซ้ายนะครับบอลเนี่ยออกมาทางศศลักษณ์ไหประโคนเปิดไปโค้งแล้วซามูเอลโรซาเนี่ยจังหวะ take ตัวดีมาก ขึ้นดีกว่านิรันดร์มีมากนะครับนิรันดร์มีมากเนี่ยขึ้นไม่ถึงแล้วก็เปิดมาจุดนัดพบเลยนะครับหม่งมาตั้งให้สวยๆเลยครับ คือผมมองว่าการที่ซามูเอลโรซาเข้ามาเนี่ยเกมเนี้ย เหมือนกับเราหาเรียกว่าบุรีรัมย์เนี่ยขาดตำแหน่งนี้มานานแล้ว อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเป็นกองหน้าที่พักพิงเบียดบังนะครับจ่ายบอลดีไปกับบอลได้นะฮะลูกกลางอากาศดีแล้วก็ยิงประตูได้เด็ดขาด ซึ่งโหนี่ถือว่านี่คือเกมแรกนะหลังจากนี้คงจะมีอะไรให้เห็นอีกเรื่อยๆถ้าเขายิ่งปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่านี้เลข2ก็สนุกแน่นอนนะสำหรับบุรีรัมย์ลูกนี้จ่ายตัดมาเนี่ยไม่ล้ำหน้าครับแต่ว่าสินทวีชัยออกมาตัดบอลดีครับแล้วบอลเนี่ยไม่โดนมือด้วยนะฮะเก็บแขนดีครับเคลียร์ออกไปได้ก่อนที่จะโดนซ้ำนะครับจังหวะแรกนี่จักรพันธ์แก้วพรหมเกือบจะทันเหมือนกัน ครึ่งแรกเนี่ยบุรีรัมย์ก็นำอยู่ 1-0 จากจักรพันธ์แก้วพรหมอีกคนนึงถึงจะไม่ใช่ตัวต่างชาติแต่บอกว่าแล้ว จักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ย ช่วง ท้ายๆของเลขแรกจนถึงนัดนี้ถือว่าเหมือนกับได้นักเตะใหม่เพราะว่าเล่นดีมากสภาพร่างกายดีขึ้นมาครับแล้วก็โหทั้งยิงทั้งจ่ายแอสซิสต์ให้เพื่อนเนี่ยขึ้นมาเป็นติดชาร์ตนักเตะไทยที่แอสซิสต์ แทบจะสูงสุดของไทยลีกแล้วนะครับ แล้วก็นี่จังหวะที่สินทวีชัยจ่ายบอล พลาดนะครับโดนทาง ซามูเอลโรซาเนี่ย พลิกมาแล้วก็ล็อกทีหนึ่งก่อนจะยิงหักครับเข้าเสาแรกก็เป็น2-0นะครับเป็น2ประตูที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมนี่ทางอเล็กซานเดร์กามาก็ถือว่าเปลี่ยนตัวได้ถูกใจแฟนบอลเพราะว่านำ 2-0 แล้วยังเปลี่ยนตัวรุกลงมามีทั้งไมเคิลโบนะครับที่ใส่เบอร์7แล้วก็อ่องตูที่ใส่เบอร์77ซึ่งไมเคิลโบอาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรจากเขาเท่าไหร่ แต่ว่าอ่องตูเนี่ยถือว่าลงมาแล้วมีบทบาทได้บอลเยอะทีเดียวซึ่งถ้าได้ลงเล่นไปเรื่อยๆนะฮะเชื่อว่ากระแสแฟนบอลจากเมียนมาคงจะเข้ามาเชียร์บุรีรัมย์กันอีกเยอะแน่นอนแล้วก็น่าจะสร้างประโยชน์ได้เพราะว่าดูแล้วเขา ลงค่อนข้างจะเข้ากับระบบที่กาม่ากับบุรีรัมย์เล่นนะครับ นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องดีลต่างๆคือหลังเกมนี้นะครับ มันก็มาชัดเจนนะฮะทันทีหลังจากที่โค้ชเตี้ยนะครับสะสมพบประเสริฐเนี่ย
หลังจากจบการแข่งขันของหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรชลบุรี FC ครับโค้ชเตี้ยสะสม
มีการให้สัมภาษณ์นะครับในห้องแถลงข่าว
เดี๋ยว เราเล่ากันนะ
ว่า
สื่อมวลชนท่านใดมีคำถามสอบถามได้เลยครับ
ได้มีการเสริมผู้เล่น ต่างชาตินะครับ
เป็นไงบ้างครับโค้ชเตี้ยครับเกมนี้
ในโควต้าต่างชาติและก็เอเชียเข้ามา
เริ่มจากประเด็นแรกก่อนครับใช้นักเตะไทยล้วนครับลงเล่น
หนึ่งก็คือเอเลอันโดรกอนซากา นะที่
มันก็เป็นสภาวะจำยอมด้วยและบวกกับ
เปิดตัวไปแล้วนะครับมีภาพเปิดตัวออกมาจากเพจสโมสรและ
ที่มันจำเป็นที่ต้องเล่นนะครับ
เป็นภาพนี้นะครับ
มันก็ทำให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่แล้วแต่ว่า
เปิดตัวเรียบร้อยกับคุณบอลสิทธิ์สิงโตทอง อดีตกองหน้าของสุพรรณบุรี FC คือถ้าตามในเพจที่ผมเคยลงไว้ในเพจ One Man Show เนี่ยนะครับ
ก็คุยกันก่อนเกมอยู่แล้วว่า พวกน้องๆเองก็ต้องพยายามทำอะไรก็แล้วแต่
เรื่องของเอเลอันโดรเนี่ยจริงๆมันก็น่าจะเรียบร้อยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและ
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าพวกคุณ พร้อมที่จะอยู่ในเส้นทางนี้กับชลบุรีเพื่อ
ผมจะเล่า เบื้องหลังของดีลเอเลอันโดรกันก่อน
อนาคต
แล้วผลการแข่งขันที่ออกมาครับวันนี้ก็แพ้ครับ
นะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ทุกคนนะ
0-2
เอเลอันโดรเนี่ย
แน่นอนว่าแพ้มันทุกคนมันไม่อยากแพ้อยู่แล้วแต่ว่า
ออกจากสุพรรณและตอนแรกมีข่าวจะไปลำพูนวอริเออร์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้น
การไม่แพ้กับทีมที่ดีกว่าแล้ว
นะครับจะเล่าให้ฟังในมุมที่สามารถที่จะพูดได้โดยที่ไม่เป็นการไปพาดพิงกับ
ทีมที่มี balance ทีมที่ดีกว่า
บุคคลใดนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ที่อาจจะ
ก็ ไม่ต้องตำหนิเด็ก
เกิดความเสียหายกับเขาได้
นะครับก็แฟนบอลชลบุรีไม่ต้องตำหนิเด็กว่า
คือตอนแรกเนี่ยเอเลอันโดร
นู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ตำหนิผมคนเดียวแล้วกันว่าทำไมถึง
เขารู้แล้วว่าไคออนเฮริสันเนี่ยนะครับ
ปล่อยให้มีภาวะ
ย้ายเข้ามาแทนเขา
ผู้เล่น
ทีนี้ เขาก็
ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้น
มีเอเจนต์นะครับเป็นชาวบราซิลเนี่ย
กราบขออภัยครับมาณที่นี้ได้ว่า
ก็มีการ เสนอมาพูดคุยกันกับชลบุรีก่อนเลยเนื่องจากว่า
ไม่ได้ตั้งใจ แต่เหตุ
ไคออนเนี่ยมาจากชลบุรี
มันประดังเข้ามาจนกระทั่ง
ไคออนไปอยู่สุพรรณเพราะฉะนั้นชลบุรีก็คุยกับเอเลอันโดรด้วยตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าค่าจ้างเงินเดือนเนี่ยพอๆกันระหว่างไคออนกับเอเลอันโดร
หลายเหตุการณ์พร้อมกันเพราะ ฉะนั้นก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ ขอรับผิดชอบคนเดียวแล้วก็ย้ำว่าเกมตั้งแต่เกมแรกกับโคราช
แต่ ลำพูนวอริเออร์เข้ามาเกี่ยวได้อย่างไรคือมีคนไทยคนหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นเอเจนต์ของเจ้าตัว
จะเป็นเชฟทีม ที่ ดูสมบูรณ์ขึ้น ดู
เอาโปรไฟล์เอาชื่อของเอเลอันโดรเนี่ย
มีทรงมากขึ้น นะครับ
ไปเสนอให้กับลำพูนวอริเออร์
หลังจากนั้นก็ข้ออ้างผม
ซึ่งลำพูนวอริเออร์ก็สนใจจริงๆด้วยนะครับแล้วก็เสนอเงินเดือนมาประมาณ
ไม่มีแล้ว นะครับหลังจากที่เปลี่ยนเชฟทั้งหมดแล้วเท่านั้นเอง
นั่นหมายความว่าชลบุรีจะมีการเสริมตัวผู้เล่นเพิ่มเติมอีกหลังจากที่วันนี้ก็มีการเปิดตัวศูนย์หน้าเข้ามาอีก
350,000 นะครับ 350,000 บาท แล้วพอตกลงว่าจะซื้อ เอเลอันโดรรู้เข้าก็งงครับว่า
ครับก็เป็น ก็เหมือนกับ
แล้วคนที่เอาไปคุยเนี่ยเอาชื่อเขาไปเสนอเป็นใครเขาไม่รู้จักนะฮะ
จัดฉากว่าแลกตัวแล้วแต่จริงไม่อยากแลกหรอก นะครับเพราะ ว่าปัญหาของมันก็คือ
ดีลนี้ก็เลยไม่เกิดขึ้นและ
ไอ้ไคออนมันเสือกไปเองแค่นั้นเอง
อีกประเด็นเหตุผลหนึ่งก็คือเอเลอันโดรเนี่ยแม้กระทั่ง P2 เขาก็ยังไม่ยอมลงไปเล่นเลย
ไม่ได้ตั้งใจว่าให้มันไปอยู่แล้ว แต่ในสถานการณ์มันจำเป็นและอาจจะดีก็ได้
นะครับ P3 นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง
สถานการณ์
ไม่ได้เกี่ยวว่าจ้างเขาได้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าเขาต้องการเล่นในไทยลีกต่อเขายังไม่อยากลงไปเล่นในลีกที่ล่างกว่านี้
คับขันมันมักจะมีวีรบุรุษมาตลอดซึ่ง เขาอาจจะเหมาะ
นะฮะ
เราไม่ได้
ซึ่งดีลกับชลบุรียังไม่มีการประกาศ
นะครับแล้วอีกสองสามคนก็กำลังจะมาซึ่ง
ผมเคยลงไปแล้วแล้วก็เคยบอกว่าดีลนี้ยังไม่จบในช่วงประมาณสัก
ก็น่าจะสัก ก่อนวันที่ 9นะครับ
3-4 วันก่อน
ก็จะเห็นตัวผู้เล่นต่างชาติครบ
ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้น คือตอนนั้นที่บอกว่าถ้าเกิดมีสื่อไหนลงว่าชลบุรีได้เอเลอันโด
พอจะเปิดเผยรายชื่อได้ไหมครับตอนนี้
เปิดได้แล้วครับ
รแล้วเนี่ยทางชลบุรีทางคุณ
เปิดได้แล้ว
ครับ
บอลเขาก็เคืองนะ
มีใครบ้างครับต่างชาติ
ฮะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เซ็นสัญญากัน
เมสซี่ไม่ว่างตอนนี้ติดสัญญาอยู่
คือดีลนี้ต้องรอให้เซ็นก่อนนะครับก็ถึงจะยอมเปิด
ตั้งใจฟัง
กองหน้า
ตั้งใจ
เผยแ
ครับนะ
ฟัง
ต่ก็เชื่อว่าใน
ก็ม
แวดวงในแหล่งีข่าวต่างๆเขาก็รู้กันหมดแล้วล่ะ
กริชนะครับกองหลังเบอร์ 5 บุรีรัมย์
ว่าเอเลอันโดรน่าจะจบกับชลบุรีโอกาสสูงที่สุดเพราะว่าชลบุรีก็มีคุยกับคนอื่นๆอีกประมาณสัก 3-4 คน
นะครับแล้วก็มีจูเนียร์ ลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดน ที่อยู่ ติด
แต่เอเลอันโดรเนี่ยมันคุยคืบหน้าไปเยอะกว่าคนอื่นเขาแล้วนะครับก็สรุปว่าเอเลอันโดรมา 1 คนนะครับ
State Guarantee อยู่ มี เอเลียนโดจากสุพรรณ
ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเล่นกับแผนของชลบุรี
นะครับแล้วก็มี ในส่วนของ เมสซี่เห็นไปแล้ว
นะครับเขาเป็นคนสไตล์แบบขยันบู๊ดุดันแบบรถถังอยู่แล้ว
แล้วก็มีโจโจ้ ศูนย์หน้าจากขอนแก่นยูไนเต็ดในโควต้าเอเชีย
ก็จะดีหรือไม่ดีคงต้องรอดูผลงาน
เพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้
ส่วนดีลต่อมาครับไปที่
รายชื่อสำหรับคนทั่วไปอาจจะ
โจโจ้กันก่อน JC จอน อันนี้เป็นชุดเก่าตอนสมัยอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดแต่เขาย้ายนะฮะมาจากทางขอนแก่นยูไนเต็ดในไทยลีก2มาอยู่กับชลบุรีนะครับดีลนี้ก็เพิ่งจะปิดดีลกันได้ ประมาณวัน2วันที่ผ่านมานี่เองนะครับน่าจะเมื่อวันศุกร์ด้วยซ้ำนะครับ ก่อนที่จะเป็นดีลของคนนี้ตอนแรกเนี่ยชลบุรีจะได้ กองหน้าลูกครึ่งบราซิลญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยที่ผมลงในเพจไปนะฮะอันนั้นคือข้อมูลที่ได้มาจาก ทางมาเลเซีย ของทางสโมสรตรังกานูนะครับเขายืนยันว่าบรูโน่ซูซูกิกองหน้าลูกครึ่งบราซิลญี่ปุ่นเนี่ยจะมาชลบุรีซึ่งเจ้าตัวก็มีการโพสต์ IG นะครับอำลาทีมเรียบร้อยเนี่ยมีการขอบคุณเพื่อนร่วมทีมขอบคุณสโมสรไปเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยดีลนี้เพิ่งจะถูกยกเลิกไปเมื่อวานนี้เอง นะฮะคนมาเลที่ผมคุยด้วยเนี่ยเขาก็ส่งแชทมาให้ผมดูว่าทางชลบุรี มีการขอยกเลิกการเซ็นสัญญา กับบรูโน่ซูซูกิตอนแรกผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะผมหรือเปล่าที่ลงข่าวเขาก็บอกอ๋อไม่ใช่ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่า ทางมาเลเซียตอนนี้มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่มันก็รุนแรงนะครับแล้วเรื่องของเที่ยวบินไฟล์บินเนี่ยการบินจากมาเลเซียมาไทยมีน้อยมากๆยกตัวอย่างช่วงอนาวินจูจีน จะกลับจาก PJ City มาอยู่กับประจวบเนี่ย มีเที่ยวบินในช่วงเดือน ธันวาคม ตอนนั้นคือมีแค่ไม่ใช่ธันวาเป็นช่วงพฤศจิกายนมีแค่ทั้งเดือนมีแค่2เที่ยวบินนะครับอานาวินก็เลยต้องเดินทางทางบกนะฮะนั่งรถบัสมาที่ ด่านตรวจคนเข้าเมืองตรงสะเดานะครับแล้วก็มากักตัวอยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ในเคสของบรูโน่ซูซูกิถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนไทยนะครับเพราะว่ารถบัสที่เอามาตรงนั้นน่ะที่อานาวินมา มาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับตรงเขตพรมแดนเนี่ยทางสถานทูตไทยเขาจัดให้นะครับทีนี้ ที่บอกว่าไม่ทันเพราะว่าตลาดนักเตะของไทยลีกรอบนี้เนี่ยเปิดวันที่ 23 ธันวาคมจนถึงวันที่ 5 มกราคมคือดูไฟล์บินแล้วก่อนที่จะถึงวันที่ 5 มกราคม ไฟล์บินจากมาเลเซียมาไทยไม่มี นะฮะทีเนี้ยก็คือถ้าจะลงทะเบียนเล่นในไทยลีกเขาต้องชัวร์ว่ามาได้แน่แล้วต้องมาถึงก่อนวันที่ 5 ด้วยเพราะไม่อย่างนั้นทางชลบุรีจะเสียโควต้าไปฟรีๆนะครับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนนักเตะต่างชาติและไทยรวมกันทั้งหมดไม่เกิน10คนต่างชาติไม่เกิน5ต่างชาตินี่รวมอาเซียนเข้าไปด้วยนะฮะอาเซียนเอเชียเนี่ยเพราะฉะนั้นโควต้านี้เป็นโควต้าเอเชียเขาก็เลยสรุปว่าเขาไม่เอาละบรูโน่ซูซูกิก็น่าเสียดายเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าถ้ามาอาจจะดีก็ได้เพราะอายุก็ยังไม่ได้มากเท่ากับโจโจ้ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเอาโจโจ้เจซีจอนกองหน้าทีมชาติบาเรนเชื้อสายไนจีเรียนะฮะเขาเป็นคนไนจีเรียแหละแต่เขาโอนสัญชาติเล่นกับทีมชาติบาเรน สภาพร่างกายตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันเพราะตอนอยู่ขอนแก่นยูไนเต็ดก็มีแฟนบอลก็ค่อนข้างจะ ถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆใส่เขาบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันแต่ว่ามาคราวนี้ก็ไม่รู้อาจจะดีก็ได้นะครับต้องอยู่ที่การเรียกความฟิตอะไรต่างๆด้วย ดีลของโจโจ้ดีลของโควต้าเอเชียจบไปนะครับมาที่ข่าวที่ฮือฮาที่สุดนั่นก็คือเรนาโตเคลิชมันก็มีเบื้องหลังเหมือนกันนะครับถามว่าเรื่องของการที่เรนาโตเคลิชจะมาชลบุรีเนี่ย มีใครรู้หรือเปล่าก่อนหน้านี้หรือว่ามันมี ทิศทางกระแส อะไรมาก่อนหรือเปล่า คือถ้าเกิดใครได้ตามในช่วงของการไลฟ์สดที่ผมจัดรายการก่อนหน้านี้ผมก็จะพูดชื่อเรนาโตเคลิชที่เกี่ยวกับชลบุรีอยู่บ่อยๆถ้าใครฟังน่าจะเข้าใจคงไม่ต้องอธิบายเยอะแต่มันเป็นสิ่งที่พูดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่า เขามีข้อตกลงกันอยู่นะฮะ ที่เปิดเผยที่ใบ้อะไรไม่ได้เลย เหตุผลนั่นก็คือเกม ที่ผ่านมาชลบุรีเจอกับบุรีรัมย์และบุรีรัมย์ยังจำเป็นต้องใช้เรนาโตเคลิชอยู่ครับเพราะว่าดีเกาเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการกักตัวกองหลังตัวใหม่ที่เซ็นมาจากฟูมิเนเซ่ เพราะฉะนั้นเรนาโตเคลิชยังต้องลงเล่นถ้าไปออกข่าวก่อนว่าเคลิชจะมาชลบุรีเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่เขามีการไฟเขียวไว้แล้วว่าหลังจบเกมนี้ ชลบุรีสามารถที่จะ ไปเซ็นสัญญากับเคลิชได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบุรีรัมย์ก็จะลงทะเบียนดีเกามาเล่นสำหรับเกมวันที่ 9 มกราคมหลังปีใหม่ นะฮะทีเนี้ยเราก็เลยเห็นว่าพอหลังจบเกมปั๊บโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็ให้สัมภาษณ์ทันทีเลยครับว่าเรนาโตเคลิชจะมาอยู่กับชลบุรีมันก็เป็นการประกาศความชัดเจนว่าโอเคนะตามที่ตกลงกันหลังเกมพูดได้ก็บอกเลยนะครับ ก็มันก็เป็นที่มาณที่นี้ส่วนไอ้ข้อหนึ่งสงสัยที่หลายๆคนมีก็ถามมาเหมือนกันว่าเป็นการยืมหรือเปล่า ก็คือเป็นการยืมตัวครับจนหมดสัญญาคือทางเคลิชเนี่ยมีสัญญากับบุรีรัมย์จนถึงจบฤดูกาล 2020 จะไปหมดช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะฮะปีหน้า เพราะฉะนั้น เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้กลับประเทศ เขาก็เลย ยอมที่จะหาทีมในไทยเล่นต่อ อยากจะเล่นต่อไปก่อน ซึ่งก็เป็นชลบุรีที่ได้ตัวมา แล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินเดือนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งจ่ายกันยังไงนะครับ แต่ว่าเป็นสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล นะฮะ จะไม่เหมือนกับจีดีคันยุค เพราะว่าจีดีคันยุคที่บุรีรัมย์ปล่อยไปแล้วก็ไปอยู่กับนครราชสีมามาสด้าเนี่ย คันยุคยกเลิกสัญญากับบุรีรัมย์เพราะว่าคันยุคทำสัญญาถึงปี 2023 นะครับ สัญญามันยาวมาก เขาก็ยกเลิกกันไป แล้วทางโคราชก็ไปคุยกับคันยุค ซึ่งก็เซ็นมาเป็นสมบัติแต่เพียงผู้เดียว จีดีคันยุคก็ไม่ได้เกี่ยวกับบุรีรัมย์แล้วนะครับ ส่วนเรนาโตเคลิสเนี่ย สมมติว่าเล่นกับชลบุรีได้ดี จบฤดูกาล ก็อาจจะต่อสัญญากันไปนะครับ คุยสัญญากันใหม่ หรือถ้าเกิดอันนี้ถ้าเป็นในกรณีที่ ดิเกามาแล้วอาจจะเล่นไม่ดีขึ้นมา แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีของเป็นของดีเลยแหละสำหรับดีเกา คือบุรีรัมย์ก็สามารถที่จะเอากลับไปได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่ตัวแปรหลาย ๆ อย่างนะครับ อยู่ที่ตัวนักเตะด้วย ว่าจะ happy กับการเล่นให้กับทีมไหนอะไรยังไงด้วย แล้วก็เรื่องของการตอบแทนค่าจ้างต่าง ๆ นะครับ ทีนี้ดีลของชลบุรีจะหมดหรือยัง ก็ต้องบอกว่ายังสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะว่าตามสิทธิ์ก่อนที่จะถึงวันที่ 5 มกราคมเนี่ย ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตลาด สามารถเปลี่ยนนักเตะต่างชาติเอเชียอาเซียนได้ 5 คน จริงๆ ตอนนี้ชลบุรีก็เปลี่ยนเพิ่มเข้ามา ถ้านับจริงๆนี่5คนแล้วไหม เพราะว่าจะมีจูเนียร์เอลสตาร์อีกคนนะฮะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดตัว อันนี้จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะเข้ามา เป็นกองหลังลูกครึ่งมาเลเซียสวีดิชนะครับ เข้ามากักตัวที่ไทยและย้ายมาจากสโมสรเมโทรโพลิทานโพลิสนะครับ ทีมในลีกล่างของอังกฤษ ก็เท่ากับว่าต่างชาตินะฮะ มีเข้ามาก็เป็นกาฟาดูโรซินมี่ มีเรนาโตเคลิช มีเอลิอันโดรนะฮะ3คน โควต้าเอเชียเนี่ยมาเข้ามา 1 คนแทนคุชิดะ ก็คือเจซีจอน แล้วก็โควต้าอาเซียน ก็จะมา 1 คนเหมือนกันก็คือจูเนียร์เอลสตาร์ครบแล้วนะครับ 5 คนไม่มีเพิ่มไปกว่านี้ละ ส่วนที่ผมโพสต์ไว้ว่า นอชารูตาลาห้าเนี่ย กองหน้าทีมชาติมาเลเซียของ BG ปทุมอาจจะย้ายไปเล่นให้กับทีมในไทยลีก ทีมหนึ่งนะครับ ในวันที่ 9 มกราคมก็คือนัดที่ 2 ของเลก 2 นะครับ ผมก็จะบอกว่าจริงๆเนี่ยผมหมายถึงชลบุรีนี่แหละ เพราะว่าก่อนที่จบดีลกับ JC จอนก็มีข้อเสนอเกี่ยวกับนอชรูตาลาห้ามาให้เขาพิจารณาเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดชลบุรีเลือก JC จอน นะครับ อันนี้ก็อาจจะคุณสมบัติตรงตามสเปคของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็เป็นได้ ทีนี้นอชรูนตาลาห้าจะไปไหน อันนี้ยังไม่มีคำตอบให้เลย เพราะว่าจริงๆทีมมาเลเซียสโมสรในลีกมาเลเซียอย่างตรังกานูอย่างซาลาวัตก็เคยมีข่าว เขาก็ไม่ยอมกลับ แล้วก็มีเอเจนต์ของเขาเนี่ยเสนอไปให้กับทีมหลายทีมมากในไทยนะครับ ในที2ก็มีเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็มีข้อเสนอเข้ามา แต่ก็ยังไม่มีทีมไหนเซ็น เนื่องจากว่าเงินเดือนค่อนข้างสูง ไม่รู้ว่าอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ชลบุรีไม่เอาด้วยหรือเปล่านะครับแต่ตอนแรกก็คิดว่าชลบุรีน่าจะเอานอชาลูอ่ะคงไม่เอา JC จอนแต่ชลบุรีตัดสินใจแล้วว่าเอา JC จอนนะครับนอชาลูจะไปไหนก็ยากเลยเพราะตอนนี้ทีมอื่นๆก็โควต้าเริ่มเต็มแล้วแต่เดี๋ยวคงจะมีที่ลงสักที่แหละ นะครับแต่คงจะไม่กลับมาเลเพราะว่าการเดินทาง ระหว่างไทยไปมาเลมาเลไปไทยช่วงนี้มันยากจริงๆนะครับก็คิดหนักเลยนะคือถ้าไม่เดินทางก่อนปีใหม่เนี่ยหลังนี้ คือยากมากและผมไม่แน่ใจว่าตลาดซื้อขายนักเตะของมาเลเซียเขาปิดเมื่อไหร่ นะฮะ อ่ะก็วันนี้ น่าจะข้อมูลครบถ้วนตามที่ต้องการกันนะครับสำหรับหลังเกมบุรีรัมย์ผมก็ยืนยันเลยว่าต่างชาติบุรีรัมย์สอบผ่านตอนนี้สำหรับวันนี้นะครับ2คนก็คือทางซามูเอลโรซากับทางแบรนดอนโอนิลส่วนแมคคอนโบยังไม่เห็นอะไรนะครับอ่องตูก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีแต่ยังไม่ถึงขนาดที่ว่า โอเคว่าแบบ ผ่านแน่นอนขนาดนั้นนะครับแล้วก็เสียดายที่ว่าเรนาโตเคลิชเนี่ย ย้ายไปแล้วนะแต่ว่าต้องรอเดียวดีเกาว่าจะดีขนาดไหนซึ่งเรนาโตเคลิชก็ถือว่าเป็นมืออาชีพมากๆเขารู้อยู่แก่ใจครับว่าหลังจบเกมนี้เขาต้องย้ายไปชลบุรีแต่เขาก็ยังเล่นให้กับบุรีรัมย์ได้แบบเป็นมืออาชีพเคลียร์ แบบว่าชัดเจนเลยว่าเขาเป็นมืออาชีพขนาดไหนไม่มีการปล่อยให้ หลุดไปได้ง่ายๆไม่มีการทำหละหลวมอะไรเลยนะครับคือเล่นตามหน้าที่จริงๆนะฮะก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าคงมีเรื่องสนุกๆมาวิเคราะห์มาให้ฟังกันนะครับวันนี้ก็น่าจะฝากกันเท่านี้แล้วกันแล้วก็ยังไงใครที่ติดตามchannel ผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะมีคลิปใหม่มาฝากกันวันนี้ผมแอนโกศินทร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ